น้ำแกงก็มือจุ่มติดใส่บาตร จะเป็นทำบุญเด้ ซอยพระขากิเลสไหม พุทธบริษัทสี่ภิกษุสมณเณรเมื่อแต่สมณเณร ภิกษุภิกษุณีก็เมื่อแต่ภิกษุณีอุบาสกคือผู้ชายอุบาสิกาคือผู้หญิงช่วยกันรักษาพระศาสนา นะ นั่นเองพระศาสนาคือคำสอนของพระเจ้าเพิ่นสอนเฮ็ดจังตี้เพิ่นให้เฮ็ดจังตี้เพิ่นพาเฮ็ดจังตี้ เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาผ้าเข้ามาถวายพระ เพิ่นบ่ได้ถามว่าอายันเตถ้วยจานพาข้าวเพิ่นถามหาพระ บ่ได้ยินติพระนั่นไปบวชเพิ่นวางได้อายันเตปัตโตท่านมีบาตรหรือยัง ก็กำชับอีกให้อนุศาสตร์แปดอย่างเป็นยาตวาเตี้ยงชีพอยู่โคนต้นไม้ ฉันจะดองด้วยน้ำหมดเน่าถือผ้าบังสกุลเป็นวัดเพิ่นบ่ว่าถือผ้าป่าเป็นวัดถือผ้ากฐินเป็นวัดเพิ่นบ่ได้ว่าตัว มันบ่เห็นน้ำมือเจ้าสิพระกระตกมรดกหมดบ่ คนไทยชาวไทยชาวพุทธพระเจ้าพระสงฆ์นักบวชนักหยังก็ตามแต่แล้วตกมรดกต้องกันกับ ขนงัว ไปสวรรค์นิพพานทำกันกับเขางัว ก็ย้อนบ่เห็นน้ำพระพุทธเจ้า